เล่นแรงสัก ตาหนึ่งน่าจะได้ตาสุดท้าย คิดว่า Skarner หน่อยพี่น้องบ่าว น้องบ่าวไม่ยอมบอกเคล็ดลับพี่ เพราะว่าถ้าบอกไปแล้วมันจะไม่รับ เพราะงั้นพี่ไม่เล่น จนกว่าน้องจะบอกเคล็ดลับพี่ เคล็ดลับมันคืออะไรฮะ ทักมาหลังไมค์ได้ไหมเออแบบลง stream แล้วทักมาหน่อยได้ไหมพี่พี่เคล็ดลับ Skarner ที่จริงแล้วคือ พี่ต้องไปกินแมงป่องที่เยาวราชอะไรเงี้ยเออพลัง Skarner จะเข้าสิงเราก็จะแบบ พลัง แมงป่อง ยา อะไรแบบเนี้ยเออ
พลังหมีขั้วโลก
หรือเราควรลองเล่น Skarner คิดว่าไงครับ คิดว่าใช่ คิดว่าใช่ว่ะผมคิดว่าถ้าเราเล่นไม่เป็นเราก็ควรที่จะฝึกมัน ไม่ใช่ว่าเราจะเอาแต่หนี ถูกปะ ถ้าเราเอาแต่หนีเราวันไหนเราจะเล่นเป็นนะ
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกเติมไว ผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม League of Legends บนเว็บ รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และ ไลน์ เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
เฮ้ย แบบเรามา ผมทำ combo นี้ถูกใช่ไหมคือแบบตีสองครั้งแล้วกด Q อ่ะ หนึ่ง สองแล้ว Q อย่างเงี้ย ถูกใช่ไหมหรือว่ามันต้องแบบตี auto สามครั้งวะ อันนี้สองร้อยลองอีกเลย หนึ่ง สอง โอเค รู้เรื่อง ไม่กดแล้วมันจะคุ้มกว่าสินะ ลง เย่ เอาว่ะ พลังแมงป่องว่ะ นี่ เฮ้ย สุดยอดเลยว่ะ เอ้ยหรือว่า Skarner จะเป็นของจริงวะ จริงแล้วเรามีพลังแมงป่องอยู่ในตัวแต่เราไม่รู้ มาอีกแล้ว มีกระโดดกระคอป่ะ โอ้โห ชิบหายละ <laughs> มานาหมด เรียง มอบมอบมอบ ต้องไปเยี่ยมชมเลนล่างสักหน่อยนะ เลือดเหลือหน่อยๆทั้งนั้นเลย มาป่าเดียวดายมาแล้ววะ <laughs> ใจตรงกัน เฮ้ย อุ้ยผลักหนีด้วย เฮ้ย ลากมา ลากมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยนี่ไม่ตายสักทีดูดเลือดเหี้ยอะไรนักหนา ดูดเป็นยุงเลย
You have slain an enemy. You have slain an enemy.
โอ้โห ไอ้เชี่ยนี่มาอีกแล้ว เฮ้ยแบบนี้เลยเหรอ อืมโอเค อืม ไม่ยอมหรอกนะ ตานี้ตาท้ายเหรอไม่แน่ครับ อืม อ่า เก็บ stack ฮาร์ดสตีลแบบ เฮ้ย ได้ป่ะหูเกือบได้ ไปเหมือนกันด้วย เอาลืมบอกแล้วกัน โฟกัสอะ โอ้โห โอเค โอเค อ๋อ อ๋อฮ่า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  อ๋อ อย่าตามมา อย่าตามมา ลัดเฉย วิ่งไปไหนกัน มันกระโดดหนีเลยเหรอ ฮิวเลย มีแป๊บ โอ้โหรอดได้ไงวะ อืม อ่า วืดวืดวืด เฮ้ย เอาจนได้ เฮ้ย ทำไรอะอิสราเอล แทงให้ยาวๆ ไอ้เชี่ยนี่ มาช่วยเขาอีก ก็แรงอยู่นะ เฟเราอะ โอเคครับ จากการตาย อยู่ห่างๆ โอเคครับ พลัง แมงป่อง ของจริงว่ะน้องบ่าว ทำไมไม่บอกเคล็ดลับให้พี่ได้เร็วกว่านี้วะว่ามันต้องมี skill ครบ